ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กสกูตเตอร์รุ่นใหม่ นั่นก็คือ XMAX สามร้อย ที่มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามกันเข้ามาในช่วงเวลานี้ครับว่าจะมีการเปิดตัวกันในช่วงเวลาไหน ปลายปีนี้หรือว่าต้นปีหน้า มีหลายท่านอยากทราบครับว่าสเปคของเมืองไทยนั้นจะมีขายเพียงรุ่นเดียว หรือว่ามี สอง รุ่นแบบในยุโรปก็คือรุ่น Standard และ TechMax มีบางท่านสนใจ XMAX หนึ่งสองห้า สอบถามกันว่าจะมีโอกาสนำเข้าสู่เมืองไทยหรือเปล่า และอีกหลายคนก็ถามถึง XMAX สองห้าศูนย์ ที่มีการเปิดตัวในอินโดนีเซียนั้น เมืองไทยจะมีขายด้วยหรือไม่ นับเป็นกระแสข่าวที่ฮอตฮิตเป็นอย่างมากในช่วงเวลานี้ เกี่ยวกับการที่ Yamaha นั้นได้มีการเปิดตัว XMAX สามร้อย ในยุโรป และ XMAX สองห้าศูนย์ ในอินโดนีเซีย หลายคนก็ตั้งตารอคอยครับว่าจะเปิดตัวในเมืองไทยช่วงเวลาไหน แม้ว่าขณะนี้ Yamaha จะยังไม่มีการแจ้งข่าวกับสื่อมวลชน ว่าจะมีการเปิดตัว XMAX สามร้อย ปลายปีนี้หรือต้นปีหน้า แต่จากการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกพอจะบอกกับคุณผู้ชมได้ครับว่างาน Motor Expo สองพันยี่สิบสอง ที่กำลังจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบสอง ธันวาคมนี้ มีโอกาสสูงเป็นอย่างมากครับที่ Yamaha เมืองไทยจะเปิดตัว XMAX สามร้อย ในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน รอบของสื่อมวลชน สืบเนื่องจากว่า Yamaha เมืองไทยของเรานั้นมียอดขาย XMAX สามร้อย สูงสุดอันดับหนึ่งของโลก มากกว่าอินโดนีเซีย มากกว่าในยุโรป ดังนั้นความสำคัญของตลาดในเมืองไทย ถือว่าสูงมากครับ ถ้าผมเป็นผู้บริหารของ Yamaha ยังไงต้องมีการเปิดตัวให้เร็วที่สุดครับ กระแสข่าวโลกยุคใหม่นั้น วันนี้เปิดตัวที่ไหน ทุกคนทราบในเวลาเพียงแค่ไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมง Yamaha ยุโรปเปิดตัว XMAX สามร้อย XMAX หนึ่งสองห้า วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา ผ่านไปเพียงแค่สัปดาห์เดียว Yamaha อินโดนีเซีย ก็เปิดตัว XMAX Connected หรือ XMAX สองห้าศูนย์ ในวันที่ สอง พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนั้นถ้าหากว่า Yamaha เมืองไทยของเรามัวแต่ล่าช้า เปิดตัว XMAX สามร้อย ในช่วงต้นปีหน้าก็ดูเหมือนว่าจะช้าเกินไป มาลุ้นกันดูครับที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบสอง วันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้จะมีการเปิดตัวหรือไม่ และถ้าหากว่างานนี้ไม่มีการเปิดตัวแต่อย่างใด ลุ้นกันอีกทีหนึ่งก็คือช่วงเดือนมกราคม งานแถลงนโยบายประจำปีของ Yamaha ซึ่งก็คาดว่าจะมีการเชิญร้านผู้จำหน่ายหรือว่าดีลเลอร์ทั่วประเทศมาประชุมพร้อมๆกัน ก็อาจจะมีการเปิดตัวกันในงานครั้งนี้ มีคำถามน่าสนใจจากคุณผู้ชมในรายการครับว่า XMAX สามร้อย รุ่นใหม่จะมีเพียงรุ่นเดียวให้เลือกเหมือนเดิม หรือว่ามีสองรุ่นให้เลือกแบบในยุโรป คำถามนี้น่าสนใจครับ เพราะว่ารุ่นธรรมดา Standard นั้นจะมีหน้าจอ แอล ซี ดี เพียงจอเดียว แต่ว่าตัว TechMax จะมีสองหน้าจอ ก็คือมีจอ ที เอฟ ที และจอ แอล ซี ดี ทำงานร่วมกัน ความสวยงามนั้นคนละเรื่องครับ มันเหมือนกับดูทีวีจอสีกับทีวีขาวดำ ดังจะเห็นได้ว่ายามาฮ่าอินโดนีเซียนั้นก็มีให้เลือกเพียงรุ่นเดียว ก็คือรุ่น TechMax ในยุโรปมี สอง หน้าจอทั้ง ที เอฟ ที และก็ แอล ซี ดี ให้ความสวยงามเป็นอย่างยิ่ง ส่วนตลาดในเมืองไทยนั้นก็อยู่ที่ว่าผู้บริหารของยามาฮ่าจะตัดสินใจอย่างไร ผมจะเปรียบเทียบราคาในยุโรปให้ดูครับว่า ส่วนต่างระหว่าง XMAX สามร้อย รุ่น Standard ที่วางไว้ หกพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ยูโร คิดเป็นเงินไทย สองแสนสี่หมื่นสามพันสามร้อย บาท กับรุ่น TechMax สอง หน้าจอ เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ยูโร คิดเป็นเงินไทย สองแสนหกหมื่นเก้าพันสองร้อย บาท ส่วนต่างของราคาระหว่างรุ่นธรรมดากับรุ่น TechMax อยู่ที่ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทครับ ย้ำนะครับว่าส่วนต่างของราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท ปัจจุบันนี้ XMAX สามร้อย เมืองไทยของเราปี สองพันยี่สิบสอง วางราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาท สมมุติว่ายามาฮ่าเมืองไทยมี สอง รุ่นให้เลือกเหมือนในยุโรป โดย XMAX สามร้อย รุ่น Standard วางราคาเท่าเดิมก็คือ หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาท จะมีหน้าจอ แอล ซี ดี เพียงอย่างเดียว แต่ถ้ามีรุ่น TechMax ซึ่งมี สอง หน้าจอ ที เอฟ ที กับ แอล ซี ดี บวกไปอีก สองหมื่นห้าพัน ราคาจะทะลุ สองแสน บาททันทีครับ มาลุ้นกันดูครับว่ายามาฮ่าเมืองไทยของเราจะมีรุ่นเดียวให้เลือกใช้ หรือว่ามี สอง รุ่น และถ้าหากว่ามีรุ่นเดียวให้เลือกใช้จริงๆแล้วก็จะเป็นรุ่นไหน ระหว่าง Standard และ TechMax มาถึงตรงนี้หลายคนคงต้องมาติดตามกระแสข่าวกันต่อไปนะครับ มีบางท่านสอบถามว่า XMAX สองห้าศูนย์ จะมีโอกาสเข้าเมืองไทยหรือเปล่า ตอบเลยครับว่าไม่มีครับ เป็นสเปคของอินโดนีเซียเท่านั้น เมืองไทยจะใช้ขนาด สามร้อย ซีซี ส่วน XMAX หนึ่งสองห้า ที่มีขายในยุโรปนั้น หลายคนนะครับคิดว่าราคาคงไม่แพง เพราะว่ามีเครื่องยนต์ขนาดแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี แต่ความจริงแล้วราคาของมันนั้นไม่ถูกนะครับ รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม ที่เปิดตัวไปพร้อมกันกับ XMAX สามร้อย นั้น รุ่น Standard วางราคาอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่น บาท รุ่น TechMax สองแสนสามหมื่นสองพัน บาท ทะลุ สองแสน บาทเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นไม่ได้หมายความว่า ซีซี น้อย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี จะมีราคาแค่แสนเดียว ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าโครงสร้างตัวถังชิ้นส่วนภายนอกต่างๆ เหมือนกันกับ XMAX สามร้อย มีเพียงเครื่องยนต์นะครับที่ใช้ของ NMAX หนึ่งห้าห้า มาลดปริมาตรลงไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ถ้าเปิดราคาในเมืองไทยแสนกลางๆแล้วก็หลายคนคงไม่ซื้ออย่างแน่นอนครับ เรื่องราวการเตรียมแผนเปิดตัว XMAX สามร้อย ในเมืองไทย จะเป็นช่วงเวลาไหน ปลายปีนี้ ต้นปีหน้า หรืออย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ